กับพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่มาแล้วก็ที่ไม่ได้มาด้วยนะคะพี่เขาก็มีปัจจัยมีอะไรมาเลี้ยงน้องๆนะคะเนื่องในวันเกิดพี่มุกนะคะก็เป็นที่รักของพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะคะอันนี้คุณแม่แล้วก็คุณพ่อแล้วก็เพื่อนๆน้องก็ดีใจ นี่
จ้า
พี่ขอดแบตมันรู้มันจะขาดขาดหายหายไฟคุณแม่แรงไปใช่ไหมคะ
คุณแม่ไฟแรง
คุณแม่ไฟแรงไปนิดนึงนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะคุณแม่ในนามเป็นคุณแม่ของพี่มุกนะคะแล้วก็ก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะคะคุณแม่แล้วก็คุณพ่อก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่ได้ รักแล้วก็ เอ็นดูน้องมุกมาตลอดนะคะ <laughs> ซาบซึ้งซาบซึ้งอ้าวพี่แม็กก็มาสวัสดีค่ะพี่แม็กนะคะพี่นะคะโอ้พูดไม่ออกเลย ทีนี้ก็ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณกันแล้วกัน
โอเคค่ะ
พูดอะไรกับน้องด้วย
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่นะคะ พี่ก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาทำบุญที่นี่กับน้องๆ ก็กับพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็ปีนี้เป็นเป็นปีที่สองแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมาเนาะ โอ้ยดีใจ แต่วันนี้ปีนี้เราเพิ่งเจอกันปีแรกใช่ไหม ปีหน้าเราก็จะเจอกัน ปีต่อไปเราก็จะเจอกัน ดีไหมคะ อ่า ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ช่วยกัน จัดงานวันเกิดแล้วก็มาทำบุญด้วยกันกับหนู นะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ โอเค แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่ก็ จะเกิดมาไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณแม่